ใบลำต้นให้แข็งแรง ratio คือสัดส่วนระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนของต้นทุเรียน C/N ratio ที่เหมาะสมสำหรับการออกดอกของทุเรียนคืออัตราคาร์บอนต่อไนโตรเจนประมาณ สิบแปดต่อหนึ่ง นั่นเอง ถ้ามีไนโตรเจนเยอะก็ออกดอกยากนะครับ C/N ratio กับการออกดอกทุเรียนนะครับ คาร์บอนต้องมากกว่าไนโตรเจน เพื่อส่งเสริมให้พืชสร้างดอกและผล คาร์บอนต้องมีน้อยกว่าไนโตรเจน เพื่อส่งเสริมให้พืชสร้างใบนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดที่จะใช้ปุ๋ยสูตรต่างๆ ในระยะการสร้างใบนี่เราต้องใช้ไนโตรเจนเยอะกว่านะครับ วิธีปรับ C/N ratio เพื่อกระตุ้นให้ออกดอก ลดไนโตรเจนการให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนต่ำ หรือลดปริมาณปุ๋ยไนโตรเจน จะช่วยให้ C/N ratio สูงขึ้นนะครับ เพิ่มฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ธาตุอาหาร ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ช่วยสร้าง เสริมให้ออกดอกและติดผล สาม งดการให้น้ำกักกักน้ำนั่นเองนะครับ กักน้ำ การงดให้น้ำและลดปริมาณน้ำที่ให้จะช่วยลดปริมาณไนโตรเจนในดิน และช่วยให้ต้นทุเรียนสะสมอาหารได้ดีนะครับ ข้อที่สี่ สังเกตใบเมื่อต้นทุเรียนมีการสะสมอาหารเพียงพอ สังเกตได้จากใบจะมีสีเขียวแก่ สีเขียวเข้มนะครับ ใบมีความใบตันนั่นเอง ไม่แตกยอดอ่อน แสดงว่าสัดส่วนของ C/N ratio เหมาะสมในการออกดอกของทุเรียนนะครับ นี่แหละครับ เป็นหลักวิชาการที่เล่าให้ฟัง คุณอ้อยใจก็ใช้วิธีการนี้ คุณอ้อยใจใช้สารปรับสภาพประมาณ สองถึงสาม เดือนครั้ง และมีการใช้โปรตีนอะมิโนอย่างต่อเนื่อง ใบสวยไหมครับท่านผู้ชม ถ้าสนใจช่วงนี้ช่วงพิเศษก่อนวันที่หก ตุลานี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งลังแถมหนึ่งลังนะครับ สิบสอง ขวดได้ฟรีๆไปเลย สิบสอง ขวด เจ็ดพันสองร้อย ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สอง ห้า ห้า หนึ่ง อาร์ ดี สอง ห้า หนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก นะครับ